วันเข้าพรรษาเป็นวันที่พระสงฆ์อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดฤดูฝนเป็นระยะเวลาสามเดือนตามที่พระธรรมวินัยได้บัญญัติไว้โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นหรือเรียกว่าจำพรรษา ซึ่งพรรษาแปลว่าฤดูฝนจำแปลว่าพักอยู่ซึ่งการเข้าพรรษาตามปกติจะเริ่มนับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปีและจะสิ้นสุดลงในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือวันออกพรรษานั่นเอง วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา สาเหตุที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอนุญาตให้พระสงฆ์จำพรรษาอยู่ณสถานที่ใดสถานที่หนึ่งตลอดระยะเวลาสามเดือนนั้น ก็เพื่อให้พระสงฆ์ได้หยุดพักจากการจาริกเผยแผ่ศาสนายังสถานที่ต่างๆ ที่จะเป็นไปด้วยความยากลำบากในช่วงฤดูฝน และเพื่อป้องกันความเสียหายจากการอาจเดินเหยียบย่ำธัญพืชที่ชาวบ้านปลูกไว้ในช่วงฤดูฝน โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาจำพรรษาตลอดสามเดือนนั้น เป็นช่วงเวลาและโอกาสสำคัญในรอบปีที่พระสงฆ์จะได้มาอยู่จำพรรษารวมกันภายในอาวาสเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยจากพระสงฆ์ที่ทรงความรู้นับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์พุทธศาสนิกชนจะได้มีโอกาสบำเพ็ญกุศลเป็นการพิเศษอาทิทำบุญตักบาตร ถวายเทียนพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาถวายจตุปัจจัยไทยธรรมงดเว้นอบายมุขและยังมีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนาตลอดช่วงเวลาเข้าพรรษานี้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถวายเทียนพรรษาถือเป็นกิจกรรมใหญ่ของทุกปีที่แต่ละหน่วยงานจะจัดตกแต่งต้นเทียนพรรษาให้สวยงามแล้วแห่ไปวัดเรียกว่าประเพณีการแห่เทียนพรรษาเพื่อถวายแด่พระสงฆ์เป็นพุทธบูชา ให้ได้ใช้แสงสว่างจากเทียนศึกษาพระธรรมวินัย และถือว่าบุญกุศลที่ได้จากการถวายเทียน จะทำให้ชีวิตพบแต่ความสว่างไสวประดุจแสงเทียน แม้ในปัจจุบันที่มีการใช้แสงสว่างจากหลอดไฟฟ้าเข้ามาแทนที่แต่เรายังคงยึดมั่นสืบทอดในประเพณีดั้งเดิมคือการแห่เทียนพรรษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมตั้งสัจจะอธิษฐานประกอบแต่คุณงามความดีงดเว้นจากอบายมุขทั้งปวงในเทศกาลเข้าพรรษานี้เพื่อความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตแก่ตนเองโดยทั่วกัน นอกจากนี้ วันเข้าพรรษายังเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติอีกด้วย เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ชาวไทยตั้งสัจจะอธิษฐานงดการดื่มสุราในวันเข้าพรรษาและในช่วงสามเดือนระหว่างฤดูเข้าพรรษา เพื่อเป็นการส่งเสริมค่านิยมที่ดีให้แก่สังคมไทย